อาคราวไม่ได้เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม
ถ้าคุณแม่หมายถึง ตามข่าวที่คุณการกับคุณกูลบอก คุณแม่สบายใจได้ค่ะ คุณคราวไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ฉันไม่ได้เชื่อสิ่งที่เจ้ากูลกับยายการมันบอกหรอก เพราะฉันรู้ว่าสองคนนั้นคิดอะไร ฉันเชื่อจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานต่างหาก อาคราวอาจจะตกใจที่เพิ่งรู้ว่าคู่แข่งที่เข้าประมูล CA ก็คือลายทอง แล้วเกิดอะไรขึ้น แบบนั้น น่าจะเป็นไปได้มากกว่าจริงไหม
ถ้างั้น รินขอถามคุณแม่หน่อยนะคะ คุณแม่ต้องการที่จะพิสูจน์อะไรเหรอคะ ทั้งๆที่คุณแม่เองก็รู้อยู่แล้ว ว่าคุณลายทองก็ต้องการ CA เหมือนกัน
แล้วเธอคิดว่าฉันต้องการพิสูจน์อะไรล่ะ
คุณแม่ต้องการที่จะพิสูจน์ว่า คุณอัคราว กับคุณลายทอง ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นฉันถึงไม่ถามหาความจริงจากเธอไง เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน คือคำตอบที่เธอจะรู้เองว่า อาคล้าวกับลายทอง ยังมีความรู้สึกอะไรต่อกันไหม
มีอะไรสำคัญหรือเปล่าคะให้รินออกไปรอข้างนอกก่อนไหม
ไม่มีอะไรอ่ะ คือผมกำลังจะโทรหาลายทองนะ ผมอยากรู้ว่ามีข้อเสนออะไรที่เขาต้องการอีกหรือเปล่า
คุณจะคุยงานกับคุณลายทองจริงๆเหรอคะ
คุณหมายความว่ายังไง ริน ผมไม่อยากให้คุณเชื่อเรื่องที่คนอื่นก็พูดกัน ผมอยากให้คุณเชื่อผม ผมกับลายทอง เราจบกันไปนานแล้ว
ค่ะ ลินขอโทษนะคะที่พูดอะไรออกไปไม่ทันคิดแบบนั้น ลินไม่ควรจะพูดเรื่องอะไรที่มัน กระทบกระเทือนจิตใจคุณเลย แล้วคุณจะจัดการยังไงกับ CA ต่อล่ะคะ
เราคงต้องดูว่าลายทองเขาจะเปิดราคาเสนอซื้อ CA ที่เท่าไหร่
คุณคราว เรนรู้ว่าคุณเครียด เรนไม่ได้อยากที่จะ เร่งรัดหรือว่ากดดันอะไรคุณเลยนะคะ แต่ว่าเรนอยากให้คุณจัดการเรื่อง CA ให้เรียบร้อย ก่อนที่จะมีคนรู้เรื่องที่คุณป่วย คุณก็รู้นี่คะ ว่าพี่การและพี่กูล พร้อมที่จะเล่นงานคุณแค่ไหน
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ